ตัวในข้างในกล่องนั้น
ใช่ครับ
ลองเปิดในกล่องดู
ไม่แมงขี้มันเอาไปกินทุกวันเลยครับ
เออนั่นแหละอันนั้นมันแค่หนึ่งส่วนของลิมิต
ผม
ซึ่งของของปริมาณ
เมื่อกี้ผมเห็น
นิดหน่อย
ผมเห็นปลาหมอคางดำมันมามันเอาของมาฝากด้วยครับมันคือปลาโลมาโคตรใหญ่เลยครับ
ปลาโลมาโคตรเดี๋ยวมันจะเป็นปลาอะไรวะน่ะ
ไม่รู้ครับ
โอ้ดีผมเห็นผมเก็บปลาเยอะมากนะคุณรู้ไหม
ผมเห็นมันอยู่แล้วมันแอบคนนะครับผมมันเจอคนแล้วมันหนีครับผมเข้าไปใกล้
เรามี ที่
อย่าไปบอกนะครับว่าอย่าไปบอกปลาหมอ
เรามีปลา
นะครับอย่าไปบอกปลาหมอคางดำนะครับเพราะผมทำของเขาหาย
คุณทำอะไรหายเนี่ยคุณต้องเปิดกล่องดีกว่าหาเสบียงเราเยอะ
ว้าวอาหารเยอะจังครับ
เราโคตรจะมีเสบียงเยอะแยะ
อาหารเยอะจังผมมีเนื้อหมูด้วยผมมีแตงโมด้วยผมมีเนื้อหมูด้วยผมมีปลาอีกด้วยผมมีปลาอันนี้อีกด้วย
มีเยอะเลยนะ
ใช่ครับ
แต่ว่า
ผมออกเดินทางมา
ถึงมีขนาดไหนแต่ว่าผมไม่ใช่หรอก
ใช่
แหมใครนี่ก็ใช่หรอกนะ
ไม่รู้อ่ะผมว่าพูดพูดกัน ผมมีหินด้วยครับ
เอาหินมามีกี่อัน
ผมมีละมีสองกองครึ่งครึ่งครับ
สองกองครึ่งครึ่ง
มีหกสิบสี่หกสิบสี่
ก็หาสิบสินะหนึ่งกองสาม
หกสิบสี่แล้วก็ สิบเจ็ดอ่ะ
อ๋อแล้วมันกองครึ่งยังไงเนี่ยกูจะเป็นกองแบบแบ่งครึ่งยังไงเป็นกองแบบไหน
เอา ผมไม่รู้ครับ
เป็นมือกองเปล่า
ผมก็ไม่รู้
อืมอย่างนั้นเหรอ เออเออมาก็เก็บเอาหินมาให้ผมด้วยผมต้องการสร้างบ้านด่วน
หินเหรอครับหินอยู่ในบ้านครับ
ตกแต่งเติมบ้าน เฮ้ยตกปลูกเพชรปลูกไม้ทำไร่ป่าก็ดีกว่า
ไอ้ชั่ว
เออเอ้ยใครเอ้ยได้ยินอะไรแปลกๆ
ไอ้ขี้ชั่วเอ้ยทำไมไม่มามันไม่ยอมทำอะไรเลย
ไม่เพิ่งรู้ว่าไอ้นี่สามารถแลกเหล็กได้เฮ้ยเหล็กเป็นอย่างนี้เหรอบล็อกเหล็กอ่ะ
อ๋อครับ ครับ ครับ
โอ้มันคือรู้นี่คืออะไรคิดผิดมาตลอดเลยว่ามันคือ
ป้าหมอข้างดำครับ
ถุยอะไรของคุณเนี่ย
<laughs> ป้าหมอ
เฮ้ยผู้ช่วย
ครับ
ถึงคุณจะไม่คุณถึงมันจะมีช่วยช่วยช่วยแบบล้านคนแล้วก็เถอะนะแต่ว่า เออคุณไม่ได้เตียงมาแล้วครับ
ครับขอบคุณมากครับที่หาเตียงให้ผม
จะไม่ใช่แล้วน้องมีเตียงเดียวอ่ะ
ไม่เป็นไรครับผมนอนพื้นก็ได้ครับ
โอ้เศร้ามาก
อยู่บ้านผมนอนหินไม่หนักกว่าหรอครับ ผมนอน
นอนนอนอะไรนะ
นอนพื้นหินครับบ้านผมมันไม่มีเตียง
โอ้ยเห็นแล้วสงสารเลยอ่ะ
ไอ้ขี้มันแยกไปหมดเลย
แย่งอะไรอ่ะ
มันแย่งเตียงผมไปมันเอาไปนอนซ้อนกัน
โอ้ อืมภูมิใจในตัวเขาจริงๆ
เดี๋ยวผมเอาของมาฝากนะครับ เดี๋ยวผมออกเดินทางก่อน
จะเดินไปไหนอีกแล้วเดี๋ยวไปบอกเลยไป
แป๊บ เดี๋ยวหาของมาฝากครับ
ไปเอาเหล็กก็ด้วยฮะงั้นมีเหล็กที่ไหนก็เอาให้ด้วย
ครับ
โอ้โห
เดี๋ยว
ทำยากซะด้วย เหล็กนี่ กินยิ่งทำยิ่งเหล็ก
ผมลืมไปเลย
ไม่ใช่ เออไม่
ผมหลงทางบ้าน
เออเดี๋ยวนะ เออมันก็เหล็กกันเลยนะ
ที่ว่าไปคุณชื่ออะไรครับ
ชื่อไรน้ำครับ
ผมอะไรผมไล่น้ำหรอครับ คุณไล่น้ำครับ เดี๋ยวผมหาของมาให้นะครับ
ครับ ครับครับ
โอ้ผมเข้ามาในป่าหลังหมู่บ้านครับ
อืมเป็นเป็นเป็นคนที่สุภาพสุดที่เคยเจอมาละ โอ
ขอบคุณครับ
้ ครับ
ผมเจอนกแก้วน่ารักมากครับ
โอ
มันเป็นหมดครับ
้
มันน่ารักมาก ผมเจอถ้ำด้วยครับ
อืม
เดี๋ยวผมหาเหล็กมาให้นะครับ
เออเอาเหล็กมาด้วยผมต้องการเหล็กด้วยส่วนเลย
โอ้ถ้ำเกียนครับ
เราเรียกว่าเกรียนขนาดไหนเนี่ยคุณเรียกเกรียนได้
อืม มันทำอย่างใหญ่แต่ข้างในมันตันครับ
ก็ทำปลอมครับง่าย
ใช่ครับมัน
ทำทีมีแถบทำหลอกลวงประชาชน
ใช่ครับ
พวกเราควรจะต้อง
ว้าวเจอเห็ดด้วยผมเจอเห็ดด้วย
ทำลายมันทิ้งซะ จะเห็นเหรอ
ใช่ เห็ดติดอยู่บนต้นไม้
อืม
ไม่เคยเห็นเหมือนกันครับ
เห็ดที่มันตัวเล็กๆแบบอยู่บนหัวไหม
เห็ด เห็ดบาร์บิกที่มันเป็นน้ำเห็ด เห็ดมาริโออ่ะครับ
ถุยมันคนละอ่านเปล่า
ใช่ครับ มันเป็นเห็ดมาริโอครับ
มันไม่ใช่เห็ดที่แบบอยู่บนหัวแบบโดดได้กินกินหัวเราอะ
อ๋อครับ อ๋อ ไม่มีครับ
เอาแล้วโอ้โหคุณคุณต้องมา คุณว่าถุยต้องบอกเป็นเห็ดอีกอันสิโอ้ยตัวโดนเสากิน
กินตับ ตับ ตับ
โอ้ยอยากได้เหล็กอยากได้เหล็ก
ตับตับ
เอ็มเอสซีมีเอ็มเอสห้าอันกูจะเรียกเหล็กโอ้โหถังเหล็ก
ฮะ ไม่เหล็ก
โอ้
ทั้งเหล็กทั้งเหล็ก
มา
เหมือนว่าผม ไม่ผิดนะว่าผมมีเหล็กนะ เป็นเหล็กที่แบบอันเล็กๆอ่ะ ที่คราฟได้อ่ะอยู่ในกล่องใช่ไหม
ผมเจอโดโด้ด้วยเฮ้ยโดโด โดโด้นั่นนายเหรอ
ฮะ
อ๋อ
อะไรอ่ะ
รสชาติเป็นยังไงนะอยากรู้เลย
ช่วยบอก
เออมันมันหันหน้าไม่อยากให้เขากิน
ช่วยพูดอีกทีได้ไหมครับ ผมไม่เข้าใจครับ
โอ้โดโด้เหรอ
ใช่
มันคือนกตัวเล็กๆที่เหมือนไก่อะไรนะแต่ว่า
อ๋อผมเจอแล้วครับ ผมเจอแล้วเนาะผมเห็นแล้ว น่ารักมาก
ใช่ใช่นะเปล่า
แต่ว่ามันตัวเล็กมาก ระวังเหยียบขี้แตกแค่นั้นแหละครับ
ส่วนมาก เออคน มันมันส่วนมากมันก็จะเป็นนกที่โคตรกาก ตามเกมต่างๆ
ใช่ครับ ใช่ใช่